ใส่ เพื่อป้องกันไว้ก่อน เอาคุณหมอครับ
สายด้านนี้นะคะ มันจะเป็นสายที่ตัวดึงให้มันแน่น มันจะมีสองฝั่งเหมือนกันเห็นไหมคะ สองฝั่งนี้จะมีนะคะให้นุ่งตัวกางเกงที่เราใส่อยู่นะคะ อ่าต่อเลยค่ะ
สามสี่ ห้า หก เจ็ด อันที่หนึ่งเนี่ยอุปกรณ์ที่เหลือทั้งหมด อันที่เจ็ดเนี่ยขาขาเหล็กทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องไปลงไว้ เอาไหม นะเอาตามนี้
แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีเห็นว่ามันต้องมี มีกำลังคนที่จะต้องขึ้น มีผู้ป่วย
ไม่เพราะว่า
ต้องให้ใส่ชุดด้วย
ก็ก็ ผมก็ใช้ผมก็ใช้สองอย่าง
นานแล้วดิ เพราะว่าเขาประสานกับโรงพยาบาลที่นี่
ไม่ความที่คุณโอบอกว่า ดีไหวเนี่ยเมาเนี่ย
ถอดออกไหมเนี่ยตัวเนี้ย ยกอ่ะ ยกของรถกระบะ ลองถอดดูก่อนก็ได้พี่
ยี่สิบสอง ยี่สิบ ก็คือตอนนี้ทาง จังหวัดนนท์นะครับก็ได้ จัดเตรียมโรงพยาบาลสนาม โดยใช้สถานที่ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเตียง แบ่งเป็นสองตึกตึกละสามร้อยห้าสิบเตียงครับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือตึกที่สอง ที่ยังไม่มีผู้ป่วย จะจัดเตรียมไว้สามร้อยห้าสิบเตียง สำหรับตึกอีกด้านทางขวา เอ่อก็อีกสามร้อยห้าสิบเตียง ตอนนี้มีผู้ป่วยเข้าไปพักแล้ว ตั้งแต่เมื่อวาน เวลาบ่ายโมงก็เริ่มรับตอนนี้ก็มีประมาณหนึ่งร้อยคน สำหรับในการ จัด จัดเตียงสนาม ในตึกที่หนึ่ง ก็จะต้องมีมาตรการ เนื่องจากว่ามีผู้ป่วยโควิด พักอาศัยแล้วจะต้องมีทางสาธารณสุข ก็ได้เตรียมชุดไว้ทั้งหมดเจ็ดสิบชุดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่จะขนย้ายสิ่งอุปกรณ์สำหรับสร้างเตียงสนามเนี่ยต้องสวมใส่
อันนี้รองเท้าบูทสังเกตว่าพอใส่รองเท้าบูทปุ๊บเนี่ย เราจะต้องดึงชายขากางเกงเห็นไหมคะพยาบาลต้องดึงชายขากางเกงมาปิดรองเท้าบูท ใส่มาปิดตัวรองเท้าบูทตัวที่ส่วนนี้เพราะฉะนั้นส่วนที่เราโผล่มา แต่จะมีจุดที่เราจะต้องถอดชุดเพื่อใส่ถังขยะติดเชื้อ นะคะ